สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ หมวยจะมาชวนพับเหรียญโปรยทานนะคะ จะเป็นลายดอกลัดดาวัลย์ค่ะ แบบนี้ค่ะ ดอกสีแดงเราติดลูกปัดให้ดูนะคะ เพิ่มความสวยงามมากขึ้นด้วยนะ แบบนี้นะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะ น่ารักมากๆเลย อันนี้เราใช้กากเพชรขาวนะคะ ริบบิ้นตัวนี้นะ ส่วนดอกสีชมพูนี้จะเป็นริบบิ้นตาละคังค่ะ สวยงามไม่แพ้กันเลยนะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะสอนนะคะ โดยใช้ริบบิ้นตาละคังนะคะ เพราะว่ากากเพชรขาวเนี่ย กลัวเพื่อนๆเนี่ยเวลากากเพชรขาวประกบกันแล้วจะทำให้ดึงยากนะคะ เลยจะมาสอนเพื่อนๆใช้ตาละคังเพื่อทำตามกันด้วยนะ จะได้ทำง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ วันนี้เราใช้ริบบิ้นตาละคังค่ะ สิบสองมิลเบอร์สองค่ะ กรรไกร ไม้บรรทัด เหรียญบาท ส่วนอันนี้กรรไกรซิกแซกค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นทั้งหมดสี่เส้นนะคะเพื่อนๆ วันนี้ขอใช้สี่สีเลยนะ ให้เพื่อนๆได้มองได้สะดวกนะคะ ความยาวค่ะ สามสิบห้าเซนค่ะ และทำการตัดปลายนะคะ สองฝั่งแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะจับปลายด้านหนึ่งให้เสมอกัน และพับลงมาสิบเซนค่ะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วจุดที่เราพับนะคะ เราจะกดบีบให้เป็นรอยเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นฐานสี่กัน โดยที่เราจะให้เส้นสั้นอยู่ด้านบนนะคะ อันนี้จะบอกเพื่อนๆไว้ว่าถ้าเพื่อนๆใช้กากเพชรนะคะ เราจะให้กากเพชรอยู่ด้านใน สีพื้นอยู่ด้านนอกนะคะ อ่า เรามาขึ้นฐานสี่กันค่ะ เริ่มจากถือเส้นที่หนึ่งไว้นะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเส้นที่สองค่ะ นำมาคล้องเส้นที่หนึ่งเลยค่ะ เส้นที่สาม เราจะสอดด้านล่างนะคะ คล้องจากด้านล่างขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ เราจะสอดผ่านช่องของเส้นที่หนึ่งนะคะ ให้ออกมาด้านหน้า แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนำปลายของเส้นที่สามวกออกมา แล้วดันเส้นที่สี่นะคะ กลับเข้าไปให้ชิดเลย พร้อมกับดึงเส้นที่หนึ่งตามลงมาค่ะ แล้วดึงให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะ ต่อมาเราจะเอาเหรียญบาทมาวางเลยค่ะ แล้วทำการล็อกเหรียญนะคะ โดยใช้ริบบิ้นทั้งสี่มุมค่ะ เราจะเริ่มจากทางด้านขวาก่อน พับมาทางด้านซ้าย ด้านล่างค่ะ พับขึ้นด้านบน ด้านซ้าย เราจะพับมาทางด้านขวา ด้านบนนะคะ เวลาเราพับเราจะมาสอดณจุดนี้นะ พับลงมาแล้วก็สอดแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ กดบีบได้เล็กน้อยค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วให้เราพลิกกลับด้านค่ะ เราจะทำการล็อกเหรียญโดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นทั้งสี่มุมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เริ่มจากด้านบนเลยค่ะ พับสอดเก็บลงมานะ ตรงนี้นะคะกดนิดนึง กันริบบิ้นสไลด์ค่ะ ทำแบบนี้ทั้งสี่มุมเลยค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ อ่าพอเราได้แบบนี้แล้วให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะใช้ริบบิ้นทางด้านขวามือนะคะ เราจะจับริบบิ้นขวามือเดี๋ยวขอรวบริบบิ้นนิดนึงจะได้มองง่ายๆนะคะ เราจะใช้ริบบิ้นขวานะคะด้านขวาจับบิดลงด้านล่างนะคะ เสร็จแล้วเราจะยกริบบิ้นขึ้น แล้วค่อยๆนำมือนะคะมาจับตรงปลาย แล้วสอด ตรงด้านหลังเส้นสีเขียวตรงนี้ของเขาเองเลยนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ เราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะแบบนี้นะ ทำทั้งสี่มุมเลยนะ ริบบิ้นด้านขวาจับบิดลงด้านล่าง ม้วนปลายขึ้นด้านบนแล้วค่อยๆเอามือไล่มาทางปลายนะคะ เสร็จแล้วก็สอดลงด้านข้างของเขาเองนะคะตรงนี้เลยนะ เส้นที่สองแล้วนะคะ หมุนค่ะ ริบบิ้นนะคะด้านขวาจับม้วนลงด้านล่าง แล้วยกริบบิ้นขึ้น ค่อยๆนำมือไล่มาทางปลายนะคะแล้วก็สอดค่ะ เส้นที่สามแล้วค่ะ หมุนนะคะ ริบบิ้นด้านขวา จับบิดลงค่ะแล้วยกริบบิ้นขึ้น ค่อยๆเอามือไล่มาทางปลายนะคะ แล้วก็นำมาสอดค่ะ อ่าตอนนี้เราได้สี่มุมแล้วนะคะเพื่อนๆก็จะเป็นแบบนี้นะสี่มุมละ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็ยังใช้ด้านขวาอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่เมื่อกี้เราหมุนลงเที่ยวนี้เราจะหมุนขึ้นนะคะ เดี๋ยวจับริบบิ้นนิดนึง เราจะหมุนขึ้นนะคะโดยจับริบบิ้นยกขึ้นค่ะ เมื่อกี้นี้เราบิดลงนะคะตอนนี้เรายกขึ้น แล้วก็หมุนริบบิ้นมาทางด้านหน้า เสร็จแล้วก็ค่อยๆนำมือไล่มาทางปลายแล้วก็สอดจุดสอดก็เป็นจุดเดิมนะคะจุดเดิมเมื่อกี้นี้เลยนะ แล้วก็ค่อยๆจับ อย่างนี้นะอ่าก็จะได้แบบนี้นะคะแบบนี้นะ ทำทั้งสี่มุมเหมือนเดิมค่ะ ริบบิ้นด้านขวานะคะบิดขึ้นแล้วก็วกลงมา ค่อยๆนำมือไล่มาทางปลายแล้วก็สอดค่ะ เวลาสอดเส้นที่สองเนี่ยต้องระวังนะริบบิ้นเผื่อจะมุดเข้าไปในกลีบนะคะ เส้นที่สองแล้วนะอ่าหมุนค่ะ ริบบิ้นทางขวานะคะจับยกขึ้นแล้วก็หมุนลง แล้วก็ค่อยๆเลื่อนนะคะมาทางปลาย แล้วก็นำมาสอดค่ะ กระดกตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวริบบิ้นมันออกมา ค่อยๆดึงนะคะ อ่านี่เส้นที่สามแล้วนะอ่าเส้นที่สี่ค่ะ เส้นที่สี่จับริบบิ้นนะคะบิดขึ้น แล้วก็โค้งลงมาแล้วก็ค่อยๆเลื่อนมือไปทางปลายนะคะแล้วก็สอด ค่อยๆดึงค่ะ อ่าตอนนี้เราได้สี่มุมแล้วค่ะแบบนี้นะได้สี่มุมแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปนะคะคือเราจะใช้ริบบิ้นด้านบนค่ะเส้นสีเหลือง จับริบบิ้นนะคะมาทางซ้าย แล้วอ้อมมาด้านหน้าจะวนแบบนี้นะ ปลายริบบิ้นพับลงมาด้านล่าง แล้วเวลาสอดนะคะเราจะสอดในกลีบสีน้ำเงินนะคะกลีบแรก เอาสีเหลืองปลายสีเหลืองเนี่ยมุดเข้าไปตรงกลางเลยนะคะแบบนี้นะ จับสอดเข้าไปตรงกลางเลยค่ะ ริบบิ้นก็จะออกมาทางด้านล่างนะคะนี่นะคะริบบิ้นออกมาทางด้านล่างก็ค่อยๆดึงค่ะ อ่าก็จะได้แบบนี้นะ อ่าหมุนนะคะ เส้นสีเขียวด้านบนนะคะ จะบิดไปทางด้านหลังแล้ววนมาทางด้านหน้า ปลายริบบิ้นก็พับลงมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สอดนะคะเข้าไปตรงกลางของเส้นสีแดงนี้เลยนะกลีบแรกนี้นะ ก็ดันค่อยๆดันตรงๆเลยค่ะ ริบบิ้นก็จะออกมาทางด้านล่างนี้นะคะแล้วก็ดึง เส้นที่สามค่ะ ริบบิ้นจับบิดไปทางด้านหลังนะคะ แล้ววนมาทางด้านหน้า ปลายริบบิ้นพับลงมาด้านหน้าค่ะแล้วก็ค่อยๆสอดตรงไปนะสอดตรงกลางของกลีบนะคะ แล้วก็ดันตรงๆค่ะ ระวังริบบิ้นมุดเข้าไปในกลีบล่างนะกระดกกลีบนิดนึง เนี่ยออกมาแล้วนะคะ แล้วค่อยๆดึงค่ะก็จะได้แบบนี้นะ หมุนนะคะเส้นสุดท้ายค่ะ ริบบิ้นจับบิดไปทางด้านหลังแล้ววนไปทางด้านหน้า ปลายริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็สอดค่ะ อ่าตอนนี้นะคะเราก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็จะดูว่า กลีบไหนนะคะ ที่อาจจะไม่เหมือนเพื่อนนะคะเราก็อาจจะแบบจับตกแต่งได้นิดนึงนะ กลีบไหนอาจจะดึงยังไม่กระชับพอนะคะก็จับตกแต่งนิดนึง ขั้นตอนสุดท้ายค่ะเราก็จะตัดปลายริบบิ้นออกเลยค่ะ ให้เหลือประมาณสักครึ่งเซนก็ได้นะคะตรงปลาย เสร็จแล้วนะคะเหรียญโปรยทานดอกลัดดาวัลย์ของเรานะคะแบบนี้นะ อ่าอันนี้ส่วนดอกนี้นะคะสีแดงนี้เป็นริบบิ้นกากเพชรขาวนะคะ ทำออกมาแล้วสวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆแบบนี้นะคะ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ